บัดนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสวดครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ของข้าพเจ้านายอนุวงศ์ เวียงพิทักษ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุโต คุเนหิ ทะระมาโน ทานิปารมีหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคคัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตะลุวะนะคะหะเน เคหาวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชะละถะละวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมะสวนกโลอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหันตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจสัจจวัชเชนะโสติเมหันตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหันตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุ ศีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนะตะยะวะหังสัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตังอัสสุมิตะยัมหิปิตะเถวะยะถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีระยานะวิสยังอติทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะถันจุปะรัพพนิยังเกสันจิสัตถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตา ยะสุวิสุตตัมปิ สมุปปัสสตังมะนะสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขสะระนังคตานัง ปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยา ยุปนิสสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสะระนังคะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติละตะนังสะระนังคะตัมหะ ลัตตินทิวังคะนะเนสุนะมัสสมานา ปูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสันนะจิตตา ตถานุปาลิจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิปะมานะภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตผุสสุโพชฌัง ตัสโสปะนิสสะยะจะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตะเยปะริจิตโตสุปะสาทกาโล บทที่แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส โยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะปะสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิละสานะมามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทธะ ตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินญานิโกธัมมะทะรัสสะธารี สาตาวโหสันติกะโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศีละสานะมามิ โมหัปปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิริธิตังกะโรติ สังฆังวรันตังศิละสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนะโมกาละอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตทัสสะละตะนัตตะยัสสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกถาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยมาติ อะทะโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพหังปสาริยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปะวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตายวะอปราชิตสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเจตวาปะริคังอินทะขีลังโอหจะมะ เมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเท เทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอาติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิ ไมหังเอตะละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิต ตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมานะสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมะนุกัสสามิยทัตภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสนังอัปเปเกสตมัทธขุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะกิตวานะจักกุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกศาสเนระเตเทวะ กายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยักขาภมมากัปปิละวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมาวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมนะโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายขานารัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหสายขานารัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานารัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลลสานิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสัง ยักขานังปะยิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคสมิติงวนัง ปุริมันจะที่สังราชาทะตะรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมุภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอุตตะรัญจะที่สังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปุริมะที่สังทะตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอัถังสุวะเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสธามายากุเกนดุเวกินดุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามเสฏโถจะกินนุบันดุนิมันดุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพลูสุริยวัจสา เอเตจันเยจะราชโนคันทภาสหราชุพิโมทัมมนาอภิกามุภิกุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะละสัตตลาอาคูปายาคาสห ยาติพิยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนะมัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสมายโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวาลุ ตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสามิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะยุทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลากาวสุนางวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสามิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชะละมะคีสิขาลิวะอาริธกาจะโลชา จะอุมมาปุพานิพาสิโนวะลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสามิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฒมนาอภิกามุภิกุนังสามิติงวนัง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไคยหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโนฐานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทาเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอาภิกามุภิกุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทาเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอาภิกามุภิกุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมมาปรมโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคสมิติงวะนังสหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเศรษฐอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัสสะพันธะลาเคนะพันธมถุโวสมันตาปริวาเลถะบาโวมุนจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธานะยันโตสุวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะกิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกศาสเนละเตมาละเส เสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปปะปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังหนึ่งอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตมังสองปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคละมุตตมังสามพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตมังสี่มาตาปิตุอุปทานังอุ ปุตตะทารสะสังคโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตมังห้าทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคละมุตตมังหกอารตีวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคละมุตตมังเจ็ดคารโวนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตมัง แปดขันติจะโสวจัสตาจะมะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคละมุตตมังเก้าตะโปจะธัมมะจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังสิบพุทธัสสะโล <coughs> กะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคละมุตตมังสิบเอ็ดเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมะปะราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสัมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโสปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุญชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติธีรายะถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตลาปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพามุนา ชิตังอปชิตังกะยิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภัคควตาชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุตุมเหอะมาอนุสะเวนะมาปะลัมมะปะลายมา อิติกิลายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปะลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพะรูปตายมาสะมะโนโนคะลุยะธาตุเมเหอัตนาวะชะเนยยะถะอิเมธัมมา อกุศลอิเมธัมมาสาวชะอิเมธัมมาวินยูคาลหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตสัมมาทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอาถาตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนาวะชะเนยยะถะอิเมธัมมากุศลอิเมธัมมาอนวัชชะอิเมธัมมาวินยูปัสสถาอิเมธัมมาสัมมัตตสัมมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยะถาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชาลูปนีตัสสนะสันติตานา เอตังพะยังมะละเนเปขมาโน ปุญญานิกะริยากะยิลาถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชะลูปนีตัสสนะสันติตานา เอตังพะยังมะละเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโค โยทะกาเยนะสังยโม วาจายะอุทะเตจะสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโรปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขะมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อาถานิพินตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อาถานิพินตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติ ยะถาปัญญายะ ปัสสติ อาถานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตะคันทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนกัง พะหุงเวสารนังยันติปัปพตานิวะนานิจะอาลามะลุกขะเจตยานิมานุสาพะยะตัจจิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันตะอัตถังคิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัน อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปัง ตังวิธามะนุภาลุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นอันได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามะละนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติ อสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะวงเล็บแปล ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ ยังกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสเปปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิ สัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกะเลโพธิกะเลแต่หิงแต่หิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสทิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเทราจัมมชานวกาจพิกโว สาลามิกาธานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทัชตาอัทโวปปาติกา เนียนยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทาราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธรรมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา วงเล็บแปล พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญัสสิธานิกะตัสสะยานัญญานิกะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมานกา เยปิยากุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐามาจา ปะยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวกลา สังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมัปปัตปะทันจะปัปปนตุเตสาสาสิทเชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วโปรดขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมาอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด